ยาเจ็ดจำพวก คหบดี เหตุไรหนอ มนุษย์ทั้งหลายในนิเวศของท่าน จึงส่งเสียงอื้ออึง เหมือนชาวประมงแย่งปลากัน ข้าแด่พระผู้เจริญ นางสุชาดาคนนี้ ข้าพระองค์นำมาจากตระกูลมั่งคั่ง มาเป็นสะใภ้ในเรือน นางไม่เชื่อถือ แม่ผัว พ่อผัว สามี แม้แต่พระผู้มีพระภาค นางก็ไม่สักการะเคารพบูชา ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกนางสุชาดา หญิงสะใภ้ใหม่ในเรือนว่า มานี่แน่สุชาดา นางสุชาดา หญิงสะใภ้ในเรือน ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่ถึงประทับถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า สุชาดา ภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้ เจ็ดจำพวกเป็นอย่างไรเล่า 1. ภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาต 2. เสมอด้วยโจร 3. เสมอด้วย นาย 4. เสมอด้วยแม่ 5. เสมอด้วยพี่สาวน้องสาว 6. เสมอด้วยเพื่อน 7. เสมอด้วยทาสี สุชาดา ภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้แล เธอเป็นจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันยังไม่รู้ทั่วถึงความหมายแห่งพระดำรัสที่ผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ได้โดยพิสดาร ข้าแต่พระผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่หม่อมฉัน โดยที่หม่อมฉันจะพึงรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสโดยย่อโดยพิสดารเถิด สุชาดา ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว 1. ภริยาผู้มีจิตประทุษร้าย ไม่อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ยินดีในชายอื่น ดูหมิ่นสามี เป็นผู้อันเขา ซื้อมาด้วยทรัพย์ พยายามจะฆ่าผัว ภริยาของบุรุษ เห็นป่านนี้เรียกว่า วยกาภริยา ภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาต 2. สามีของหญิงประกอบด้วยศิลปกรรม พาณิชกรรม และกสิกรรม ได้ทรัพย์ใดมา ภริยาปรารถนา จะยักยอกทรัพย์ แม้มีอยู่น้อยนั้นเสีย ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้ว่าโจรภริยา ภริยาเสมอด้วยโจร 3. ภริยาที่ไม่สนใจการงาน เกียจคร้าน กินมาก ปากร้าย ปากกล้า ร้ายกาจ กล่าวคำหยาบ ข่มขี่ผัวผู้ขยันอันแข็ง ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าไอยาภริยา ภริยาเสมอด้วยนาย 4. ภริยาใดอนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อ ตามรักษาสามี เหมือนมารดารักษาบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ภริยาของบุรุษนั้นปานนี้เรียกว่ามาตาภริยา ภริยาเสมอด้วยมารดา 5. ภริยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน เป็นคนละอายบาป เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าภคินีภริยา ภริยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาว 6. ภริยาใดในโลกนี้เห็นสามีแล้วชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีศีลมีวัตรปฏิบัติสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าสขีภริยา ภริยาเสมอด้วยเพื่อน 7. ภริยาใดสามีเฆี่ยนตี ขู่ตะคอก ไม่มีโกรธ ไม่คิดพิโรธโกรธตอบสามี อดทนได้ เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าทาสีภริยา ภริยาเสมอด้วยทาสี ภริยาที่เรียกว่า วัฏการิภริยา โจริภริยา ไอยาภริยา ภริยาทั้งสามจำพวกนั้น ล้วนแต่เป็นทุศีลหยาบช้า ไม่เอื้อเฟื้อ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก ส่วนภริยาที่เรียกว่า มาตาภริยา ภคินีภริยา สุขีภริยา ทาสีภริยา ภริยาทั้งสี่จำพวกนั้น เพราะตั้งอยู่ในศีล ถนอมรักไว้ยั่งยืน เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติ สุชาดา ภริยาบุรุษเจ็ดจำพวกนี้แล เธอเป็นภริยาจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นภริยาของสามีผู้เสมอด้วยทาสี